เจ้าของที่ดินจะให้แบ่งแยกในนามเดิมเหรอนะครับ ก็ใครๆขายที่นะก็อยากได้เงินสดเนาะนะครับ แล้วเขาจะให้เราทำเหรอเขาจะให้เราแบ่งแยกในนามเดิม ให้เรามัดจำ 10%แล้วก็สร้างบ้านก่อนขายบ้านได้ก็ค่อยโอนค่าที่ให้แต่ละหลังแต่ละหลังอย่างเงี้ยเจ้าของที่จะยอมเหรอนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับประมาณเนี้ยนะครับ ว่าเจ้าของที่เขาจะยอมได้ไงนะครับ เขาขายที่เขาอยากได้เงินสดถูกไหมนะครับ อยากได้เงินสดนะครับ เขาก็ไม่อยากได้มัดจำมัดเจิมอะไรหรอกเขาก็อยากขายแล้วขาดกันไปเลย จะได้ไม่ต้องกลัวเป็นเบี้ยหัวแตกกลัวเก็บเงินไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะก็เพื่อนๆถามในไลน์กันเข้ามานะครับ ก็อยากจะบอกว่า ก็มีครับแบบเจ้าของที่อย่างเงี้ย ถามว่ามีเยอะกว่าอยากให้แบ่งแยกในนามเดิมแน่นอนนะครับ เจ้าของที่เขาขายที่นะ ใครๆก็อยากได้เงินสดก็จริงนะครับ <laughs> จริง ใครๆก็ร้อนเงินนะครับ เขาประกาศขายแล้วว่าเขาอยากได้เงินสดเนาะนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ขายที่ไม่ได้ขายกันง่าย ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าติดวันนี้พรุ่งนี้ขายได้ หรือว่าติดวันนี้เดือนหนึ่งขายได้นะครับ บางที่นะครับ ก็ขายเป็นปี 2 ปี 3 ปีนะครับ ก็ขายไม่ได้นะครับ เราเนี่ย ถือว่าเราไปซื้อเขาเนี่ย เราเนี่ยไปซื้อเขานะครับ เราไม่ได้ไปขอเขานะครับ สมมุติที่2 ล้านเนี่ย เราไปซื้อเขาเนี่ย แบ่งแยกในนามเดิมเนี่ย มัดจำ 10%เนี่ย เราให้เงินเขาต้อง200,000นะ แล้วที่ยังไม่เป็นของเรา สักวาหนึ่งเลยนะ ให้ไปตั้ง200,000ที่ยังไม่เป็นของเราสักวาหนึ่งเลยนะครับดีจะตายนะครับ แต่ว่า บางเจ้าของที่บางคนเขาก็เข้าใจนะครับ บางคนเขาก็ไม่เข้าใจ บางคนก็ไม่ไว้ใจนะครับ เขาก็กลัวกลัวว่า เฮ้ย แล้วที่คุณจะโอนที่เอาที่จะไปทำอะไรหรือเปล่า เราเป็นเบี้ยหัวแตกหรือเปล่าอะไรเงี้ย กลัวเราโกงอ่ะหลักๆเลยอ่ะนะครับ ก็อยากจะบอกว่ามีนะครับ มีแบ่งแยกในนามเดิมอ่ะมีนะครับ อย่างเฟส2เฟส3ผมเนี่ยก็แบ่งแยกในนามเดิมนะครับ อาจจะหาไม่ง่ายนะครับ อาจจะหา10แปลง อาจจะเจอสักแปลงนึงนะครับ คุย10แปลง อาจจะได้สักแปลงหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็แปลงที่ผมได้เนี่ย ก็คุยแล้วง่ายเลยนะครับ แต่กว่าจะง่ายเนี่ย ก็ไม่ใช่เจอปุ๊บคุยง่ายได้เลยนะ ผมก็ไปเสาะหาไปคุยเตรียมแบบเตรียมอะไรไปอะไรเงี้ยทำใบเสนอราคาทำอะไรให้มันดูน่าเชื่อถือทำอะไรทุกอย่างนะครับ ก็ค่อยๆดัดค่อยๆแปลงไปนะครับ ก็มาเจอหลังๆก็เจอคนเข้าใจเจอคนอะไรเงี้ยก็เริ่มง่ายนะครับ เริ่มง่ายอยากจะบอกว่า เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ไม่ต้องซื้อที่ก่อนก็ได้นะครับ แต่เราต้องอาจจะต้องอดทนหน่อย นะครับ อดทนหน่อย อาจจะต้องหาเยอะหน่อยนะครับ หาเยอะหน่อยใช้เวลาหน่อย กว่าผมจะหาเจอไม่ใช่วัน2วันนะครับ เป็นเดือน2เดือน3เดือนนะ นะครับ หลายเดือนนะครับกว่าจะหาเจอค่อยๆเสาะหาไปนะครับ ค่อยๆหาในเน็ตบ้าง วิ่งหาบ้างว่างๆวิ่งหาอะไรเงี้ย นะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆว่ามีแน่นอนนะครับ ผมว่าทุกพื้นที่ นะครับ ก็มีเชื่อไหมที่ทำคลิปที่ว่าเรื่องแบ่งแยกนามเดิมเหมือนกันไปประมาณคล้ายๆแบบเนี้ย ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาทักไลน์เข้ามาเนี่ยบอกให้ไปทำจังหวัดนู้นไหมทำจังหวัดนี้ไหมเนี่ยผมมีที่เนี่ย2 ไร่เนี่ยมาทำไหมนะครับผมให้ทำก่อนเลยเอามัดจำไม่เอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมีแบบนี้เยอะมากเลยนะครับแปลว่าเขาอะรออยู่ <laughs> เขาอะรอเรานี่แหละไปทำอยู่นะครับ เขารอเราอยู่นะครับ เราต้องเสาะหาต้องโทรถามอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเจ้าของที่อ่ะเขาก็ ไม่ได้โง่แล้วนะครับ เขาก็รู้ว่าเฮ้ยทำแบบเนี้ยมันเขาไม่ได้เสียเปรียบอ่ะเขาไม่ได้เสียเปรียบเลยอ่ะเพราะว่าแบ่งแยกในนามเดิมอ่ะชื่อก็เป็นของเขานะครับ ชื่อโฉนดทุกใบก็เป็นของเขาอยู่นะครับ ใครจะเอาที่ดินเขาไปได้ แล้วเราไปสร้างบ้านบนที่ดินเขาอะนะครับ ถ้าเราไม่เอาขึ้นมาบ้านก็อยู่บนที่ดินเขาอะ เขาก็ดีด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเขาเอาบ้านไปไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าใบอนุญาตก่อสร้างอะเราเป็นคนทำนะครับ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดปัญหานั้นจริงๆอะที่ดินของเขาแต่ว่าบ้านของเรานะครับ <laughs> มันจะย้อนแย้งกันนิดนึงนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะมันก็เจ้าของที่ไม่เสียเปรียบอะนะครับ อยากจะบอกว่าสู้ๆนะครับ หาเยอะๆนะครับ หาเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็เจอแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็ใช่นะครับ ที่ดินที่ไหนที่เจ้าของเขาไม่โอเค ไม่ตกลงนะครับ เราก็คิดไว้เสมอว่าเดี๋ยวเราต้องเจอที่ที่ดีกว่านี้ และเงื่อนไขที่ดีกว่านี้แน่นอน ราคาต้องดีกว่านี้แน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ใกล้จะเริ่มสอนแล้วนะครับ ไม่กี่วันแล้วนะครับ สอนวันที่ 4 กรกฎานี้นะครับ ถึงวันที่ 8 นะ เรียน 5 วันเต็มนะ วันละ 1 ชั่วโมงนะครับ ใครอยากเรียนรู้เรื่องการสร้างบ้านขายนะ บอกทุกเทคนิคเลยนะ บอกก่อนไม่มีทุนก็ทำได้นะครับ มีทุนก็เริ่มง่ายนะครับ ไม่ต้องซื้อที่ดินก่อนนะครับ มีเทคนิคบอกให้นะครับ มีสัญญาต่างๆ ให้ทุกอย่างนะครับ มีหนังสือให้นะครับ เป็นที่ปรึกษากันตลอดชีวิตนะครับ ว่างๆ แวะเยี่ยมชมโครงการกันได้เลยครับ คุ้มแน่นอนครับ ราคา 2,900 นะครับ รีบเลยครับ